ส่วนเรื่องการช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 นะคะกำลังพลจากกองทัพบกก็ยังคงลงพื้นที่เข้าช่วยเหลืออย่างต่อเนื่อง ล่าสุดค่ะลงพื้นที่ไปรับซื้อลำไยจากเกษตรกรชาวสวนที่อำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมาค่ะ นี่เป็นภาพที่กองพลฐานราบที่ 6 โดยกองพันฐานปืนใหญ่ที่ 23 กรมฐานปืนใหญ่ที่ 6 ได้จัดกำลังพลลงพื้นที่ไปช่วยเหลือเกษตรกรนะคะในการเก็บผลผลิต คัดแยกแล้วก็รับซื้อลำไยจำนวน 160 กิโลกรัม จากสวนลำไยของนางอารยานินดีสะน้อย ซึ่งเป็นเกษตรกรบ้านบุโพตำบลตูมอำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา ตามโครงการน้องทหารอิ่มท้องพี่น้องเกษตรกรอิ่มใจ เมื่อรับซื้อมาแล้วนะคะก็จะนำไปแจกจ่ายให้กับกำลังพลและครอบครัวได้รับประทานกันค่ะเป็นการช่วยเพิ่มรายได้และบรรเทาความเดือดร้อนจากราคาผลผลิตที่ตกต่ำและไม่สามารถระบายสินค้าออกจากพื้นที่ได้เนื่องมาจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 หลังจากช่วงนี้เป็นช่วงที่ลำไยให้ผลผลิตในปริมาณมากนะคะถ้าหากปล่อยทิ้งไว้ก็จะทำให้ผลผลิตเน่าเสียหายซึ่งหน่วยขึ้นตรงกองทัพบกได้ดำเนินการช่วยเหลือเกษตรกรตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารบกในการเร่งให้ความช่วยเหลือทั้งสนับสนุนกำลังพลในการช่วยขนย้ายผลผลิตตลอดจนจัดยานพาหนะแล้วก็ขนส่งไปยังจุดรับซื้อรวมทั้งรับซื้อผลผลิตจากพี่น้องเกษตรกรด้วยค่ะ